จาติว่าเป๋นน้ำ ก็ลังว่าบ่หลอนเขียมป๋า จาติว่าเป๋นต้งเป๋นนา บ่มีแมงดา ก็ลังว่ามีต้นข้าว จาติว่าเป๋นเก๊าไม้ใหญ่ บ่มีตกโต ก็ลังว่ามีนกเก๊า เกิดเป๋นคนเฮาแล้ว บ่มีศีลธรรมพระเจ้า คนเฒ่าเปิ้นจั้งประมาทดูแควน เจริญปอน เจริญโชค เจริญชัย ไม่ต้องเข้าพรายการนะ เข้าพรายการด้วยปี้ เสียงมันดังวะ เจริญมั่ง เจริญมี เจริญสรีสวัสดี กับต้านสาธุชนคนดี FC รายการทุกทุกท่าน มาพระมาแล้วหนา ญาติโยมศรัทธามาฟัง พระครูวิโรจน์ ชยาภรณ์ ตอนนี้อาตมาภาพก็กำลังเดินทางมาถึงตี้ชิคาโก อิลลินอยส์ ประเทศสหรัฐอเมริกา เดินทางมาตั้งแต่ตะวาเมื่อคืน 2 ทุ่ม ออกจากจังหวัดเจียงใหม่ ตี 3 ออกจากสุวรรณภูมิ แล้วก็ 9 โมงออกจากดูไบ มาถึงตี้นี่ในเวลา 5 โมงมะแลงของอเมริกา ตอนนี้ก็ก่ำลังเข้าตี้พักตี้เปิ้นได้จัดถวายไว้หื้อ ก็เลยมีโอกาสนำเอารายการมาอู้จ๋ากับบรรดาศรัทธาญาติโยมได้ฟังกั๋น บ่ฮู้ว่าเสียงชัดก่อ ถ้าหากว่าเสียงชัดบ่ชัดอย่างใด ศรัทธาก็บอกกล่าวอาตมาภาพได้ ในขณะนี้เวลาตี้ชิคาโกอเมริกานี่ก็เป๋นเวลา 3 ทุ่ม ศรัทธาญาติโยม จะห่างจากประเทศไทยไป 12 ชั่วโมง แล้วก็อากาศตี้อเมริกาอยู่ตี้ 18 องศาในขณะนี้ วันพรุ่งนี้ก็จะเป๋นก๋านเริ่มในก๋านประชุมสมัชชาคณะสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา ตี้วัดธรรมาราม ชิคาโก อิลลินอยส์ จนถึงวันตี้ 2 ก็จะเป๋นก๋านประชุมสรุปก๋านเผยแผ่ แล้วก็ทำก๋านทำงานของคณะสงฆ์ไทยในอเมริกาในปี๋ 2567 ตี้ผ่านมา แล้วก็จะมีก๋านวางแผนก๋านเผยแผ่พระพุทธศาสนาในอเมริกาในปี๋ 2568 69 ก็มีก๋านประชุมกั๋น อาตมาภาพก็มาร่วมสังเกตก๋านประชุม มาผ่อว่าตุ๊เจ้าพระสงฆ์ตังเพเปิ้นเผยแผ่กั๋นอย่างไร ไหว้สาหลวงพ่อต้านพระครูเมธานันทกิจ ด็อกเตอร์ หลวงพ่อบอกว่าชัดเจน คุณโยมขิมชัดเจนเจ้า ป้าเปีย สาธุชัดเจน แชร์แล้วเจ้า สาธุอนุโมทนา คาดว่าตี้เมืองไทยเฮาก็จะน่าอยู่ประมาณสักเกือบๆ 9 โมงอะเนาะ ในขณะนี้ ก๋านเดินต้าเดินตางนั้นก็ค่อนข้างที่จะทรหดอดทน เพราะว่านั่งอยู่ในเครื่อง ก็แทบจะบ่ได้ลุกไปไหน เป๋นระยะเวลาเมิน แต่คาดว่าถ้าเป๋นบ้านเฮาบ่าเดี่ยวเนี้ยมันก็แจ้งและอาตมาภาพ แล้วก็ท่านพระมหาภานุพงศ์ตี้มาตวยกั๋นเนี่ย น่าจะเป๋นเพราะฮ้องว่าเจ็ตแล็ก ก็คือว่า <laughs> จะยังปรับตั๋วเข้ากับสภาพอากาศ ก็ยังบ่ได้แต๋เตื้อ แล้วก็ปรับกับเวลาก็ยังบ่ถูกเตื้อ ก็ยังบ่ได้ง่วงนอนแต่อย่างใดเนาะ อ๋อ 9 โมง 13 อยู่งานประเพณีวัดดงนิมิตรนะครับ ปี๋นี้บ่ได้ไป พอดีมีโอกาสในก๋านมาศึกษาดูงาน ก็มาศึกษาดูงานก่อน มันเมินจะได้มีโอกาสมาศึกษาดูงาน ท่านพระครูเมธานันทกิจ ด็อกเตอร์ ก็ถ้ามีโอกาสก็นิมนต์เน่อ มาอเมริกา นั่งเครื่องบ่มากบ่มายเนาะ ช่วงตี้ 1 6 ชั่วโมง ช่วงตี้ 2 15 ชั่วโมง <laughs> อาตมาภาพนี้ปีนถ่าแล้วปีนถ่าแถมกว่าจะถึง แต่ก็เป๋นประสบการณ์ แล้วก็ภาษาฝรั่งก็บอกว่า Grand Opening มาเปิดประสบการณ์ อาตมาภาพก็จะใจ๊เวลาหลังจากตี้เสร็จสิ้นก๋านประชุมเนี่ย เอามาออกรายก๋านหื้อกับศรัทธาญาติโยมต้านตังหลายได้ฟัง ว่าก๋านประชุมเปิ้นมีก๋านประชุมว่าอย่างใด แล้วบรรยากาศรอบๆ บรรยากาศตี้เกิดขึ้นตี้อเมริกานี่มันเป๋นอย่างใด เพราะอาตมาภาพเองก็บ่เกยกึ๊ดบ่เกยฝันว่าจะได้มาตี้ประเทศอเมริกา บ่ได้กึ๊ดสักหน่อยว่าชีวิตของตั๋วเก่านี่จะต้องมาไก๋เถิงขนาดนี้เนาะ กึ๊ดใจ๋ว่า เออ ไปแอ่วตะหมู่ลาวพม่า เวียดนามใก้ๆ ก็น่าจะปอละ เนี่ย ชีวิตคนเราเนี่ยมันบ่แน่บ่นอน ศรัทธาญาติโยมตังหลาย มันเหมือนนกตี้ว่า บางทีเนี่ยเมื่อมีลมแฮงๆ เนี่ย เฮาหันนกตี้มันบินต้านลมนี่นะ เฮายังกึ๊ดแตนมันว่าก็ยังบ่ยั้งบ่หยุดเหียก่อน มันยังฟั่งบินไปไหน นกเนี่ยมันมีเป้าหมาย ถ้าหากว่ามันบ่มีเป้าหมาย มันก็บ่เร่งรีบบินต้านลม มันอาจจะเร่งรีบไปหาครอบครัว หรือว่าเร่งรีบไปหาตี้หลบตี้ปลอดภัย ก็แล้วแต่เหตุผลของมัน ชีวิตคนเฮาก็เหมือนกั๋นว่า เฮาบางทีบางครั้งเนี่ย บ่ควรที่จะหยุดตั๋วเก่าอยู่เพียงด้านใดด้านหนึ่ง หากว่ามีโอกาส หากว่ามีเวลา หรือว่ามีความพร้อม เฮาก็ควรที่จะสืบสานพัฒนาและก็ต่อยอด เปื้อหื้อตั๋วเฮานั้นได้เปิดประสบการณ์ หลายๆ คนก็บอกว่ามีสตางค์ก่าไปแอ่วต่างประเทศ อาตมาภาพก็จะถือว่าประชุมลวดผ่อบ้านผ่อเมือง อันเนี้ยเปิ้นฮ้องว่าแอ่วของพระครูวิโรจน์แล้วว่า ก็เฮาออกวัดมาเนี่ยก็ถือว่าออกมาแอ่วละ มาทัศนศึกษาดู แต่ใจ๋ความแท้จริงนั้นก็คือก๋านเข้าร่วมสังเกตการประชุม เดี๋ยวพรุ่งนี้อาตมาภาพจะถ่ายรูปบรรยากาศมาหื้อ ตี้จริงอาตมาภาพก็ต้องอนุโมทนาขอบคุณกับบรรดาศรัทธาญาติโยม ตี้ได้ร่วมอนุโมทนากับอาตมาภาพในการศึกษาดูงาน แล้วแถมอย่างนึ่ง ก็ถือว่าเป๋นก๋านเปิดประสบการณ์หื้อกับตุ๊จาวบ้าน ตุ๊บ้านนอกคนนึ่งได้มีประสบการณ์ในต่างถิ่นต่างแดน แม่สุแก้วคำอ้วนมาแล้ว แม่พิชยา แม่รุ่งอริสา ป้อเลี้ยงพี เออ ป้อเลี้ยงพีวะ <laughs> ป้อน้องพี น้องแพนเนาะ โยมสั้นเขียวสด ก็เลยถือโอกาสเนี้ยได้มาอู้มาจ๋าเนี่ย เริ่มแรกเหียก่อน หื้อศรัทธาญาติโยมต้านตังหลายเฮานั้นได้ชม แต่อาจจะบ่ได้หันบรรยากาศเตื้อ พรุ่งนี้ก่อนเนาะ พรุ่งนี้อาตมาภาพก็จะพยายามอัปโหลดเป๋นไฟล์วิดีโอ บ้านเมืองอเมริกาเปิ้นเป๋นอย่างใด แล้วก็วัดไทยตี้อยู่ต่างแดนนั้นเปิ้นเป๋นอย่างใด จะงามเหมือนวัดป่าม่วงสันป่าฝ้ายก่อเองนะ ว่าวัดไทยในต่างแดนเป๋นอย่างใด แล้วก็ทำไมเปิ้นถึงมีก๋านประชุมในแต่ละปี๋แต่ละครั้ง แล้วทำไมอาตมาภาพถึงต้องเดินทางมาเพื่อที่จะศึกษาดูงานในครั้งนี้เนาะ แม่รุ่งอริสา ไหว้สาเจ้า รักษาสุขภาพ สาธุ ตุ๊เจ้าอเมริกานี่หยิ่งหน่อยเหรอ <laughs> บ่ได้หยิ่งนะหลวงพ่อ พอดีลืมเอาแว่นต๋ามาแอมข้าง อันนี้ต้องดูจากระยะไกลนะเนี่ย ต้องดูจากระยะไกล เนี่ยเอามาอู้มาจ๋าก่อน พอดีเปิ้นจัดหื้อเนาะ พระสงฆ์ที่เดินทางมาประชุมเนี่ย เปิ้นก็หื้อมาพักตี้เดียวกั๋น หื้อมาพักตี้เดียวกั๋น ท่านอาจารย์พิเชษฐ์ โอ้ มีตุ๊เจ้าลำปางมาอยู่อเมริกาหลายต๋นเน่อ ฮู้จักใผพ่อง อ้อ ว่ามาลอ อยู่อเมริกาหลายต๋น อาตมาภาพก็ได้มีโอกาสปะกับครูบาอาจ๋ารย์รูปนึ่ง ซึ่งก็มีอายุพรรษาพอสมควร พอดีนั่งรถมาตวยกั๋น อันนี้จะอู้หื้อศรัทธาญาติโยมได้ฟัง หลวงพ่อก็ได้อู้กั๋นแล้วก็เปิดประสบการณ์ อาตมาภาพก็บอกว่า หลวงพ่อมาอยู่นี่กี่ปี๋แล้ว หลวงพ่อบอกว่า มาอยู่ตี้อเมริกาเนี่ย 28 ปี๋ละ ศรัทธาญาติโยม มาอยู่ 28 ปี๋ โอ้ ตั้งแต่อายุ 45 อี้นะ มาจ๋นเถิงปัจจุบัน หลวงพ่อเปิ้นเอ่ยมากำนึ่งว่า โอ้ ถ้าเป๋นไปได้นี่ ก็อยากจะกลับไปอยู่เมืองไทยละ อาตมาภาพก็ถามว่า จาใดหลวงพ่อถึงใค่กลับไปอยู่เมืองไทย หลวงพ่อบอกว่าอี้ แรกๆ เนี่ย ต๋อนตี้มาเนี่ยนะฮะ หลวงพ่อก็อยากจะมาเปิดประสบการณ์ใจ๊จีวิตอยู่ตี้ต่างแดน แต่ศรัทธาญาติโยม บ่ว่าคนบ้านหรือว่าตุ๊เจ้าตี้ออกมาใจ๊ชีวิตอยู่ต่างแดนเนี่ย ก็มีความยากลำบากปอๆ กั๋น บ่ใจ้ว่าเป๋นตุ๊เจ้ามาอยู่ต่างแดนแล้วก็จะมีความสะดวกสบาย บ่ใจ้ อ๋อ อยู่ชิคาโก อเมริกาเรียบร้อยครับ ท่านพระครูโสภณปริยัติกิจ วัดป่าตึงงาม อาตมาภาพก็เลยว่าถือโอกาสแลกเปลี่ยนเนาะ เพราะว่าแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันกับหลวงพ่อในขณะที่นั่งรถจากสนามบินโอแฮร์เข้ามา หลวงพ่อก็บอกว่าเริ่มแรกตี้มาอยู่ใหม่ๆ เนี่ย ศรัทธาญาติโยม โอ้ ต้องดิ้นรนนะ ตุ๊เจ้าตี้อยู่ต่างประเทศต้องดิ้นรน เฮาอาจจะติดในภาพลักษณ์ตี้ว่า เวลานิมนต์หรือว่าเวลามีก๋านมีงานเนี่ย เฮาจะต้องไปฮับตุ๊เจ้าเนาะ บ้านเฮานี่ตุ๊เจ้าขับรถบ่ได้เด็ดขาด ถ้าหากว่าขับรถนั้น เปิ้นฮ้องว่า เป๋นตี้ติฉินนินทาของปี้น้องจาวบ้าน เป๋นโลกวัชชะ แต่หลวงพ่อเปิ้นบอกว่าถ้ามาอยู่ต่างประเทศเนี่ย ถ้าเฮามัวแต่รอหื้อศรัทธาญาติโยมมาฮับเหมือนตังไทยนี่ บ่ได้กิ๋นนะ เพราะว่า <laughs> ฉะนั้นตุ๊เจ้าตี้อยู่ต่างประเทศเนี่ย นึ่ง ต้องขับรถเป๋นนะฮะ ต้องขับรถจ้าง เพราะว่าศรัทธาญาติโยมเป๋นท่านอาจารย์พิเชษฐ์ เปิ้นบ่ได้มีเวลาตี้จะได้มาวัดกู้วันกู้ศีลเหมือนตี้ตังไทยเฮา เวลามีก๋านมีงานเนี่ย โยมเปิ้นก็จะโทรนิมนต์มา นิมนต์ท่านสามรูป สองรูป ห้ารูป มาฉันเพล มาฮับไทยทานตี้บ้านโยม ตี้ร้านโยมกำ บางทีก็อยู่ต่างรัฐต่างตี้กั๋น ตุ๊เจ้าก็ต้องขับรถไป ตังเพถือว่าเป๋นเรื่องตี้ปกติมากเนาะ ถ้าหากเฮาไปแอ่วต่างประเทศ แล้วหันตุ๊เจ้าเปิ้นขับรถ อย่างเช่นเฮาไปประเทศพม่าเนี่ย หันสามเณรเปิ้นปั่นรถถีบนี่นะ ขี่รถเครื่อง บางทีเฮาก็จี๊กั๋นผ่อ โอ้ เป๋นบ้านเฮานี่ มันตึงว่ากั๋นปักกะวิดปักกะวำปู้นนะ แต่ว่าถ้ามาต่างประเทศเนี่ย นึ่ง มันต้องขับรถเป๋นเนาะ สอง จะต้องสื่อสารได้ เนี่ย อาตมาภาพนี่นะ เป๋นงูๆ ปลาๆ ศรัทธาญาติโยม บ่ใจ้เก่งภาษาอังกฤษเหมือนอาจ๋ารย์พิเชษฐ์เปิ้น ถ้าอาจ๋ารย์พิเชษฐ์ว่านาแจ้นี่เปิ้นเก่งภาษาอังกฤษ อู้ฝรั่งก็ได้ อู้มะม่วงก็ได้ อู้กล้วยไต้ก็ได้ แหมหน้อยนี่เปิ้นไปฮับห้องยาห้องเบอร์ 35 ยาประสาทละ อาตมาภาพก็งูๆ ปลาๆ ไปอั้นนะ บางทีก็ใจ๊เทคโนโลยีเข้าจ้วยเนาะ ในก๋านสื่อสาร อันนี้เฮาก็ต้องอาศัยเทคโนโลยีเข้าจ้วย หลวงพ่อเปิ้นก็บอกว่า ไม่ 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 หลวงพ่อก็อั้นนะ เป๋นงูๆ ปลาๆ แต่เทคโนโลยีแต่ก่อนนี้บ่มีนะ อาตมาภาพก็ถามว่า แล้วหลวงพ่อเยียะใดอะ เนี่ยนะ ท่านพระครูพินิจชัยวัฒน์ วัดทาดอนชัยมันละ แต่หลวงพ่อเยียะใดอะ หลวงพ่อก็บอกว่า อาศัยน้ำอดน้ำทน และก็อาศัยการเรียนรู้ ท่านแบงค์ไปไหน ท่านแบงค์อยู่ห้องน้ำครับ คืนนี้ท่านแบงค์จะเปิดโฮงสีครับ บ่ได้หลับมาทั้งวันทั้งคืน คืนนี้ท่านแบงค์จะเปิดโฮงสีละ ท่านนายกวัชราวุธ ฉางข้าวคำ อันเนี้ยต้องอาศัยน้ำอดน้ำทน แล้วก็ต้องอาศัยความมานะ ต้องอาศัยความพยายาม และหลวงพ่อเพิ่งยังฝากว่า ถ้าหากว่าไผที่จะเดินทางมาต่างประเทศเนี่ย หนึ่งจะต้องประหองว่า มีวิสัยทัศน์ที่ค่อนข้างที่จะเปิดกว้างพอสมควร เนาะแล้วก็สองต้องมีความอดทนพอสมควร แล้วก็สามจะต้องมีความเก่งรอบด้านพอสมควรถ้าอย่างอันนี้อยู่ลำบาก เลยทำให้อาตมาภาพ ได้หัวแห่งมุมหนึ่งว่า บางทีบางครั้งเนี่ยการที่เฮานั้น ได้ ออกนอกกรอบไปบ้าง เพื่อที่จะเกิดการพัฒนาและต่อยอดนั้นเนี่ย มันก็ทำให้ตัวของเรานั้น ได้มีโอกาสที่จะทำในสิ่งใหม่ๆ เพื่อที่จะเกิดประโยชน์ เพื่อที่จะทำให้เฮานั้นเนี่ย ได้เป็นรัตนะดวงที่สามอย่างเต็มความภาคภูมิ ก็เลยเป็นสิ่งที่อาตมาภาพดีใจว่ามีโอกาสได้มาดูได้มาสังเกตการประชุมได้มาดูการทำการทำงานในด้านการเผยแผ่ของ พระเจ้าพระสงฆ์ที่เปิ่น มีขันติธรรมความอดทนมีความเสียสละ มาอยู่ที่ต่างประเทศต่างแดน ศรัทธาญาติโยม มีอีกหลายๆข้อคิดอีกหลายๆมุมมอง เดี๋ยวก็ก้อยอู้ก้อยจ๋ากันไปเนาะ วันนี้ก็ถือว่า ได้เอาสิ่งละอันพันละน้อยแล้วก็ Welcome to United States หรือว่า Welcome to America แล้วมีอย่างที่อาตมาภาพจะเอามาเพิ่มเติมอู้ฮื้อศรัทธาญาติโยมต่างหลายได้ฟังก็ก้อยรับฟังกัน ในวันต่อๆไป สำหรับวันนี้ ตังอเมริกา กี่โมงละ สามทุ่ม 26ละเนาะ 9:26 สามทุ่ม 26ละ เดี๋ยวอาตมาภาพก็ จะขอ ลารายการไปก่อนสำหรับวันนี้ส่วนพรุ่งนี้อาตมาภาพ จะมีการประชุมและก็จะไปทัศนศึกษาในชิคาโกที่ไหน ก็ต้อง รอดูกันแหมกำนึงเนอะ สำหรับใน เช้าวันนี้ของที่ไทยค่ำคืนนี้ที่อเมริกาอาตมาภาพขอนำรายการจากลาไปก่อน111บุญรักษา